วันนี้เราจะแกงหน่อไม้กันนะคะ บวบเหลี่ยมแม่เจี๊ยบซื้อมาอีกแล้ว ซื้อบวบเหลี่ยม ซื้อเห็ดมาหกนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการแกงหน่อไม้กันวันนี้ หน่อไม้ก็ซื้อแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นกะทิ แกงหน่อไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงหน่อไม้หม้อใหญ่ๆ เลย ใส่บวบเหลี่ยมเนาะ แล้วก็เห็ด ดูหม้อ หม้อใหญ่มากนะคะ นี่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว มากินด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะแม่จะพาเพื่อนๆ มาดูผักบุ้งเย็นตาโฟที่แม่จะปลูกเอาไว้ในกระถางนะคะ นี่นะคะ กระถางที่แม่จะปลูกเอาไว้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศร้อนมากๆ นะคะ ของประเทศ Bahrain ก็ปลูกได้แค่นี้นะคะ ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะแบบร้อนมาก ร้อนจริงๆ นะคะ อันนี้คือผักบุ้งเย็นตาโฟต้นเดียวนะ นี่ค่ะ จะเห็นว่าเขาจะมีต้นเดียวนะคะ นี่ค่ะ ที่แม่จะปลูกเอาไว้รอบนั้นนะคะ ตั้งแต่รอมฎานนะคะ ก็หลายเดือนมากเลยนะ นี่ค่ะ แต่ว่าเขายังอยู่จนถึงทุกวันนี้นะคะ แล้วลำต้นก็ยังคงอวบเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ใส่ ไม่ได้บำรุงอะไรทั้งสิ้นนะคะ นอกจากเปลือกไข่ แล้วก็น้ำปลาร้านะคะ นี่ค่ะ พวกเปลือกไข่น้ำปลาร้า เพราะว่าเราปลูกแบบอินทรีย์นะคะ แม่จะว่าจะซื้อปุ๋ยคอกมาใส่นะคะ แต่ยังไม่ได้ไปซื้อเลยนะคะ ยังไม่มีเวลา มา เดี๋ยววันนี้แม่จะพาเพื่อนๆ ดูว่าปลูกผักบุ้งแก้วแบบไหนนะคะ ให้ได้เก็บกินนานๆ เห็นไหม เนี่ยนะคะ นี่ก็คือผลผลิตของเรานะคะ ผักบุ้งแก้วต้นนี้แม่จะปลูกเอาไว้ก็นานพอสมควรนะคะ แล้วแม่จะก็ตอนแรกอ่ะเขาก็จะมีแค่ต้นสองต้นนะ มีแค่ประมาณต้นสองต้นเนี่ย คือต้นเดียวอ่ะ แต่ว่าเขาแตกแขนงออกมา มันก็เหมือนกับประมาณสองต้นเนาะ เนี่ยค่ะเขาแตกออกมา จริงๆ เขามีต้นแม่ตรงนี้ แม่จะเด็ดไปกินนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นแขนงที่เขาแตกออกมาหนึ่ง สอง สามแขนงนะคะ แม่เจี๊ยบก็เลยไม่เด็ดนะคะ ก็คือปล่อยเอาไว้นะ ปล่อยก่อนนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ขยายพันธุ์ ก็เลยปล่อยให้เขาเลื้อยนะคะ เลื้อยยาวยาวยาวไปโน่นนะคะ พอเลื้อยไปตรงเนี้ยมันก็จะเป็นดินใช่ไหม กระถางดิน แม่เจี๊ยบก็เอาลงนะคะ ให้เขาอะอยู่ในดิน แล้วก็เอาดินกลบหน่อยๆ นะคะ ดินกลบหน่อยๆ ตอนนี้นะคะ ตรงเนี้ย ตรงข้อตรงเนี้ยก็จะมีรากออกมา คือขยับไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเขามีรากออกมา แล้วก็ส่วนต่างๆ นะคะ ที่เป็นข้อๆ นะคะ อยู่ตรงดินเนี่ย เขาก็จะมีรากออกมาแทบทุกข้อนะคะ ก็คือจะกลายเป็นต้นใหม่ เหมือนกับเราขยายพันธุ์ต้นใหม่ไปในตัวนะคะ พอเขาเลื้อยไปได้ไกลเนี่ย เวลาเขาเลื้อยไปไกลนะคะ เขาก็จะมีการเหมือนกับคล้ายๆ ว่าอาหารมันไปเลี้ยงไม่ถึงนะคะ มันก็จะแบบว่าลีบๆ เนาะ มันก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆ แล้วก็ลีบๆ นะคะ ยิ่งไกลเท่าไหร่ ยิ่งเหมือนไม้ตะเกียบนะคะ ยิ่งลีบลงเล็กลงนะ เพราะฉะนั้นแม่เจี๊ยบก็เลยเด็ดยอดนะคะ ทำการเด็ดยอดนะ เนี่ย พวกเนี้ยแม่เจี๊ยบก็เด็ดยอดนะคะ เนี่ย เดี๋ยวให้ดูนะ อันนี้ไม่ใช่ยอดนะ อันนี้เป็นแขนงแล้วนะคะ เนี่ยแขนงจากตรงนี้นะคะ คือโน่นนะคะแม่เจี๊ยบก็เด็ดยอดพอเด็ดยอดปุ๊บนะเขาก็จะมีการแตกแขนงนะคะ เนี่ยทุกข้อนะคะ ทุกข้อเขาจะมีแขนงแตกออกมาเห็นไหมเนี่ย แขนงแตกออกมาตามข้อนะคะ เนี่ย ถ้าเราใส่ปุ๋ยบำรุงอะไรพวกเนี้ยเขาจะอวบนะคะ ผักบุ้งเย็นตาโฟเนี่ยคือจะอร่อยกรอบมากนะ ไม่แข็งไม่กระด้างนะคะ กินได้ทุกส่วนนะ เนี่ยนะคะ มันจะเป็นแขนงแล้วแม่เจี๊ยบก็เก็บไปหลายรอบแล้วนะเก็บแขนงเข้าไปหลายรอบนะคะ ปล่อยเอาไว้บางแขนงแม่เจี๊ยบก็ปล่อยให้เขาเลื้อยนะคะ ก็ไม่เก็บเนาะแม่เจี๊ยบก็เก็บไปขยายพันธุ์นะคะ เนี่ย ตัดแขนงเขาไปขยายพันธุ์เยอะมาก นี่นะ แม่เจี๊ยบก็รอให้เขาแตกแขนงออกมาอย่างนี้เนาะ นี่นะคะ เนี่ยตามข้อเห็นไหม เห็นไหมตามข้อเขาจะมีแขนงแตกออกมา เราก็ได้เก็บกินเรื่อยๆนะคะ หรือถ้าเราอยากให้เขาเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าด้วยความที่เรามีพื้นที่น้อยเนาะดูพื้นที่ของแม่เจี๊ยบก็คือเขาน้อยมากนะคะ ก็เลยไม่สามารถที่จะปล่อยเอาไว้เยอะนะคะ ก็คือเวลาเขาแตกแขนงออกมาเนี่ยเขาต้องรีบเด็ดไปกินนะ เพราะว่าถ้าไม่เด็ดนะ เพราะว่าเราไม่ได้บำรุงด้วยพวกปุ๋ย คอกหรือว่าปุ๋ยเคมีอะไรต่างๆนะคะ เขาก็จะรีบนะเนี่ยคือเขาจะไม่อวบ ถ้าเราบำรุงดีนะคะเขาจะอวบลำต้นก็จะอวบนะคะ มันก็จะน่ากินนะเนาะมันก็จะกรอบอร่อยน่ากินนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เราไม่มีอะไรบำรุงนะคะแม่จะก็ปลูกแบบธรรมชาติมากๆมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เด็ดไปนะคะ พอเราเด็ดไปเขาก็จะแตกแขนงใหม่มาเรื่อยๆนะคะเขาก็จะเลี้ยงแขนงเราจะเลี้ยงแขนงเอาไว้กินนะคะ เนี่ยแม่เจ้าก็ปล่อยนะคะ ปล่อยให้เขาลงไปในดินเนี่ยแล้วไม่นานนะเดี๋ยว เขาก็จะติดรากนะคะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ อันนี้ก็เป็นแขนงนะ เนี่ยแขนงเขาไม่จะว่าจะให้เขาเลื้อยแต่ไม่มีพื้นที่นะคะ ก็เลยว่าจะ เด็ดแล้วไปปักชำที่อื่นนะคะ ไปขยายเอาไว้เยอะๆนะ แม่เจ้าก็จะเด็ดเนี่ยนะคะ แขนงดู แตกออกมานะคะ ตามข้อ ก็คือเยอะอยู่นะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะแตกตามข้อนะ สวยงามนะคะ เอาไว้เก็บกินนานๆเนาะโดยที่เราแบบไม่ต้องไปเด็ด ตรงต้นแม่เขาอะนะคะ ปล่อยเอาไว้แล้วฝั่งนี้นะแม่เจ้าก็ไม่มีพื้นที่ให้เขาใช่ไหม พอไม่มีพื้นที่แม่เจ้าก็เลยปล่อยให้เขาอยู่ในกระถางสองกระถางนี้ก็คือมันเป็นกระถางที่เราปลูกผักบุ้งพวกผักบุ้งแดงนะคะผักบุ้งนา เนี่ยค่ะพวกผักบุ้งพวกเนี้ยเนี่ยผักบุ้งแดงผักบุ้งนาแล้วก็เลยปล่อยให้เขาเลื้อยออกมาเนี่ยค่ะ เนี่ย กิ่งนี้นะคะ กิ่งแขนงนี้นี่ ดูแล้วแม่เจ้าก็ไปเด็ดยอดตรงเนี้ย พอเราเด็ดยอดตรงนี้ใช่ไหมเขาก็จะแตกแขนงเนี่ยค่ะ แตกแขนง แตกแขนงตรงนี้ ด้วยความที่แบบว่าเราปลูกในกระถางเนาะไม่มีพื้นที่ก็ปล่อยตามธรรมชาตินะคะแล้วแม่เจ้าก็จะเด็ดแขนงไปปักชำนะคะ ขยายเอาไว้เรื่อยๆ เดี๋ยวแม่เจ้าจะพาไปดูต้นที่แม่เจ้า ขยายเอาไว้นะคะ ปักชำเอาไว้ได้ประมาณ 3-4 วันแล้วนะ นี่นะคะก็ เป็นการปลูกผักบุ้งแก้วนะคะ ผักบุ้งเย็นตาโฟในกระถางเอาไว้กินนานๆเนาะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็คือต้นที่ แม่เจี๊ยบเด็ดมาจาก กระถางนั้นนะคะ กระถางแม่เขาเลยเนาะผักบุ้งแก้วที่แม่เจี๊ยบเด็ดออกมา ตอนที่เด็ดเนี่ยเขามีรากอยู่แล้วนะ เพราะว่าตรงข้อเขาลงไปในดินใช่ไหมเขาก็จะเริ่มแบบว่าเริ่มมีราก อ่อนๆออกมาเนาะเริ่มมีรากฝอยออกมาแล้วนะคะแม่เจี๊ยบก็เลยรีบนะคะ รีบเด็ดมาปักชำนะคะ เพื่อที่จะขยายพันธุ์เอาไว้เนาะเนี่ยค่ะ ก็จะปล่อยให้เขาสูงขึ้น แล้วก็เดี๋ยวเวลาเขาสูงมากๆเขาก็จะล้มนะคะ เพราะว่าด้วยน้ำหนักเขาที่แบบก็จะเริ่มหนักเนาะเขาก็จะล้มลง พอล้มลงแม่เจี๊ยบก็จะให้เขานอนลงไปในดินนะคะ แล้วก็ให้เขาเลื้อยไปเรื่อยๆเลื้อยจนกว่าเราจะแบบ จนกว่าเขาจะสุดนะคะ แบบว่าจริงๆเขาไม่สุดนะเขาจะเลื้อยไปเรื่อยๆนะแต่ว่าจนกว่าที่ เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงตรงที่ว่าเขาจะเริ่มลีบลงนะคะแม่เจี๊ยบก็จะเด็ดยอด แล้วก็จะรอให้เขาอะนะคะ แตกตามข้อเหมือนกระถางนั้นนะคะ ก็เป็นวิธีการขยายพันธุ์เอาไว้ง่าย ๆนะคะ จะได้ไม่สูญพันธุ์เนาะเพราะว่า แม่เจี๊ยบก็เมล็ดพันธุ์ก็คือหมดแล้วนะคะ ก็มีประมาณเท่านี้แหละ ส่วนมากที่ผักบุ้งแก้วอื่นๆที่แม่จะปลูกอ่ะไม่ใช่ผักบุ้งเย็นตาโฟนะคะ มันเป็นผักบุ้งแก้วที่แบบใบรีบๆอ่ะไม่ใช่ใบใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาเราเด็ดไปครั้งสองครั้งเนี่ยก็จะไม่ค่อยรอดนะคะเขาก็จะแบบลีบลงเรื่อยๆเรื่อยๆถึงเราบำรุงยังไงมันก็เหมือนเดิมอะนะนอกจากเราอ่ะจะเด็ดยอดนะคะ เอาไปปักชำขยายพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆแม่เจี๊ยบก็เลย ปลูกเป็นผักบุ้งแก้วเย็นตาโฟเอาไว้กินเลยนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอร่อยแล้วก็กรอบทำได้หลากหลายเมนูด้วยนะ แล้วก็นี่อีกหนึ่งกระถางนะคะแม่เจี๊ยบก็จะขยายไว้เรื่อยๆไปฝากเพื่อนด้วยนะ เนี่ยนะ นี่ค่ะ ก็ประมาณ4 วันเหมือนกันกับต้นนั้นนะเนี่ยกำลังแตกนะคะ เนี่ยแตก ต้นอ่อนๆนะคะกำลังแตกเพราะว่าแม่เจี๊ยบเอามาฝังดินเอาไว้นะเนี่ยก็คือเอามาชำเนี่ยก็คือรอด ทุกต้นนะคะแขนงของ ผักบุ้งแก้วเนาะ นี่นะกำลังงามเลยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็คือผักบุ้งแก้วที่แม่เจี๊ยบซื้อมาจากร้านอินเดียนะคะ ก็เอามาคือกินไม่ทันนะแม่เจี๊ยบซื้อมาเยอะจำได้ไหมรอบนั้นที่ไปร้านอินเดียได้มาประมาณ5 กรัมนะคะ5 หรือ 6 กรัมจำไม่ได้ประมาณนี้นะคะแม่เจี๊ยบก็เลยแบ่งมาปักชำนะคะ เพราะว่าด้วยแบบเรากินไม่หมดนะแม่เจี๊ยบก็ถ้าเราปักชำเอาไว้มันก็จะเป็นต้นแบบสดชื่นแบบนี้ตลอดนะคะ เนี่ยแม่เจี๊ยบเดี๋ยวแม่เจี๊ยบก็จะเด็ดไปฝากเพื่อนนะ นี่นะคะ เราก็ได้ผักบุ้งแก้วอีกแบบหนึ่งนะคะ เอาไว้กินเหมือนกัน อันนี้คือผักบุ้งแก้ว <laughs> ของเราคือก็เยอะมากนะคะ คือผักบุ้งที่ปลูกเยอะมาก ไม่ใช่ผักบุ้งจีนนะเนี่ย ที่เพื่อนๆเห็นเป็นผักบุ้งแก้วแล้วก็ผักบุ้งนานะคะ แต่ว่าผักบุ้งนาเนี่ยเขาไม่ออกสีนะจริงๆเขาจะเป็นสีแดงๆใช่ไหมเนี่ยค่ะ แต่ว่าเขาไม่ยอมเป็นสีแดงนะ <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ก็จะออกชมพูหน่อยนิดนึงเนาะก็มีสีนิดเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นผักบุ้งนานะไม่ใช่ผักบุ้งจีนนะคะ ที่เห็นแบบใบเล็กๆเรียวๆเหมือนใบไผ่เนี่ย เนื่องจากว่าสาเหตุนะคะ เพราะว่าแม่เจี๊ยบไม่ได้บำรุงอะไรก็คือปล่อยนะคะ ปล่อยตามธรรมชาติ ปล่อยตามมีตามเกิดเนาะ คือปลูกแล้วก็เด็ดกิน ปลูกแบบรดน้ำอย่างเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าก็แตกมาเยอะนะ นี่ผักบุ้งนานะ เห็นไหม สีออกชมพูชมพูนะคะ ส่วนมากก็เป็นผักบุ้งนา เนี่ยค่ะ ผักบุ้งนาหมดนะ ตรงนี้ก็คือผักบุ้งแก้ว มีอยู่ต้นเดียว เนี่ยผักบุ้งแก้ว เจ๊ก็จะปล่อยให้เขาเลื้อยนะคะ เนี่ยค่ะ ผักบุ้งนา ผักบุ้งแก้วอยู่ข้างในก็มี นี่ผักบุ้งนาค่ะ เห็นไหม สีก็เริ่มอวบแล้วนะคะ แต่ว่าเสียดายเนาะ ไม่ได้บำรุงอะไร แม่เจี๊ยบก็ไม่มีเวลานะคะ ไม่มีปุ๋ยคอกด้วยนะคะ ยังไม่ได้ไปซื้อเลย ก็เลยปล่อยนะ ปล่อยให้เขาอยู่แบบตามธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดเราได้ไปซื้อปุ๋ยอะไรมาบำรุงก็จะดีมากเลยนะคะ ต้นก็จะอวบขึ้นเนาะ ตรงนี้นะคะ ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ที่แม่เจี๊ยบเนี่ย ก็คือเอามาปักชำนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ด้านในบ้างอะไรบ้างนะ เนี่ย มีแต่ผักบุ้งหมดเลยนะคะ แม่เจี๊ยบก็ปักชำ ซื้อมาจากร้านอินเดียมาปักชำ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นผักบุ้งจากกระถางแม่ของเขานะคะ ที่แม่เจี๊ยบเด็ดมาแล้วมาปักชำ เพราะว่าดูใบนะคะ ใบมันจะไม่เหมือนกันนะ ใบตัวนี้จะใบใหญ่นะ ใบตัวนี้จะใบเรียวนะคะ ใบเรียวเนี่ยนะคะ แล้วข้างในเหมือนกันนะคะ ข้างในนี่ก็เป็นตัวนี้เป็นของแม่เจี๊ยบที่ปลูกในกระถางแล้วก็มาปักชำนะคะ เอามาขยายต่อ ส่วนพวกนี้ก็เป็นผักบุ้งที่ซื้อมาจากร้านอินเดียนะคะ แม่เจี๊ยบก็ขยายเอาไว้เยอะมากเลยนะคะ กินไม่ทันหรอกนะคะ แม่เจี๊ยบก็เก็บไปฝากเพื่อน ตัวนี้เป็นผักบุ้งจีน อันนี้คือผักบุ้งจีนนะคะ ผักบุ้งจีนจะปลูกรอบนอกไม่ค่อยโอเคแล้ว เริ่มจะแก่ตายแล้วนะคะ หลายรอบมาก แล้วก็ปลูกแบบไม่ค่อยโอเคอะ โอเคค่ะ คลิปวิดีโอนี้แม่เจี๊ยบพาเพื่อนๆมาดูผักบุ้งที่แม่เจี๊ยบปลูกในกระถางแล้วก็เด็ดมาขยายพันธุ์ได้เยอะมากเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้า สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีค่ะ